ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกทุกท่านเลยครับเด้อครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สายบุญขององค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาและก็แม่ครู่หอมหวนทุกทุกท่านครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่เก้า ครับกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมื้อนี้เป็นบุญผาป่าครับอ่าครับแม่ครู่หอมหวนครับกับพาลูกศิษย์ลูกหา ครับ นำต้นผาป่าครับไปถวายทั้งวัดศาสนุบลวรารามนะครับเนาะ ครับยอดผาป่านะครับหลังจากล่ำถวายเสร็จแล้วครับพร้อมกับแห่กองเหย้าครับอ้อมศาลานะครับหอฉันนะครับเนาะสามรอบเป็นที่เสร็จเรียบร้อยครับก็มี เอฟ ซี ครับทั่วโลกทั่วประเทศครับมามากมาย ครับมา ครับร่วมบุญผาป่าสร้างองค์พญานาคเก้าเศียรครับมื้อนี้ครับ ครับก็ได้ยอดผาป่านะครับเนาะครับยอดผาป่านะครับเด้อยอดผาป่าวัดศาสนุบลวรารามครับยอดผาป่าครับสองสองศูนย์ ศูนย์หกห้าได้ครับเด้อ สองสองศูนย์ สองหกห้าครับอันนี้เป็นยอดผาป่าวัดศาสนุบลวราราม ครับผมอ่าแคปหน้าจอไว้ครับสองสองศูนย์ ศูนย์หกห้านะครับเนาะสองสองศูนย์ศูนย์หกห้าครับเป็นตัวเลขที่สวยงามครับหรือว่าเราจะไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเสี่ยงโชคไว้ก็คือศูนย์หกห้านะครับเลขไทยนะครับเนาะหรือว่าห้าหกศูนย์เราก็กลับไปกลับมาครับเพื่อได้โชคได้มันครับหลังจากนะครับหลังจาก ได้ยอดผาป่าแล้วครับก็มีแจกลงท่านนะครับอ่าลงท่านก็มีมากมาย ครับอ่าโอเคครับครับลงท่านก็มีมากมายนะครับเนาะอ่าลงท่านเพราะว่าจะเป็น เอฟ ซี ของเจแตงโมเพิ่นครับอ่าลงท่านของคุณชาติไทยถวายน้ำครับก็เฮ็ดลงท่านอ่าเครื่องดื่มกาแฟแม่นบ่แตงโมครับกาแฟของหวานเนาะครับเนาะอ่าครับผมก็แจกเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็อ่าไอศครีมครับทั้งของเสี่ยเอกกับเกวันแล้วก็ไอศครีมครับของคุณแม่เตียงทองพร้อมกับอ่า อ่า เอฟ ซี ทางบ้านเพิ่นก็คือบ่ว่าจะเป็นมาดามฮวกจังซี่ก็หลายผู้หลายคนพร้อมกับทีมงานครับเป็น อ่า เฮ็ดไอศครีมพร้อมกับกองเหย้าเนาะครับเนาะมื้อนี้ครับก็ขอให้สุขๆมันๆนะครับพร้อมกับ เอฟ ซี ครับมาจากประเทศออสเตรเลียนะครับเพิ่นไปทำงานสาสองสามีภรรยาครับเฮ็ดโรงทานข้าวสาร อ่าข้าวสารครับข้าวสารเฮ็ดถุงละโลนี่หกสิบถุง ครับเพิ่นอ่าบ่ได้เจตนาเฮ็ดเด้ถุงละโลเพิ่นเฮ็ดเจ็ดสิบอ่าหกสิบถุง ครับแล้วก็ถุงใหญ่อีกถุงหนึ่งครับเอาถวายทางวัดเนาะครับเนาะเป็นข้าวเจ้านะครับก็สาธุสาธุอ่าแอดยิมก็อ่าอนุโมทนาบุญนำเลยครับเด้อให้เพิ่นสุขๆมันๆครับอ่านำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับที่ เอฟ ซี ท่านที่บ่ได้เดินทางมาพร้อมที่จะอ่าสำหรับผู้เดินทางมาครับก็ขอให้สุขๆมันๆเดินทางกลับครับก็ขอให้สุขๆมันๆครับก็ขอให้องค์ปู่ทุกพระองค์ครับนำส่ง เอฟ ซี ถึงบ้านถึงซองด้วยความปลอดภัยนะครับก็ค่อยไปค่อยมาครับเพราะว่าช่วงนี้เนาะครับเนาะช่วงนี้มันก็เป็นฤดูฝนครับเราก็ค่อยไปค่อยมาไปบางพื้นที่ครับอาจจะฝนตกนะครับเนาะอาจจะฝนตกครับก็คือหลังจาก ได้ยอดผ้าป่าอ่าเสร็จแล้วนะครับอ่าแม่ครูครับหอมหวนเฮาครับก็จะได้ไปจุดธูปเสี่ยงทายนะครับจุดธูปเสี่ยงทายครับขอโชคขอหมานขอโชคขอลาภจากองค์ปู่ตานะครับอ่าปู่ตาหยิบธูปอ่าตั้งแต่หมู่บ้านนี่ครับตั้งแต่วันที่แปดนะครับอ่าอยู่หอปู่ชีปะขาวครับให้แม่ครูหอมหวนครับมาจุดอยู่อ่าหอปู่ตาหอปู่ตาคือวัดศาสนุบลวรารามครับจะอ่าแม่ครูก็มาจุดอยู่ครับ อยู่นาครับน้ำตกปูตานะครับอยู่นาน้ำตกปูตานะครับอืมครับช่วงจุดกระแดดครับแดดครับแม่ครูก็ตั้งจิตอธิษฐานครับจุดธูปนะครับอ่าเสี่ยงทายขอโชคขอหมานขอโชคขอลาภจากองค์ปู่ตาและก็เจ้าที่เจ้าทานเจ้าภูมิครับทุกพระองค์ที่รักสมรักษาครับอยู่วัดศาสนุบลวรารามนะครับเนาะครับมื้อนี้ครับแม่ครูเฮาก็ดีใจนะครับดีใจที่ลูกหลานครับหรือว่า เอฟ ซี ครับอ่า ผู้ใดมามื้อนี้ครับก็คือว่าเห็นแม่ครูนะครับเห็นแม่ครูครับเป็นครั้งแรกครับก็ละสองเดือนแล้วสองเดือนแล้วนะครับที่บ่เห็นแม่ครูเฮาครับแม่ครูเพิ่นก็มีอ่าบ่สบายนะครับเพิ่นก็เลยมาบ่ได้ครับหัวตามาปรากฏตัวให้ เอฟ ซี ได้พูดคุยกับ เอฟ ซี เป็นเทื่อแรกก็มีการร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังความได้พร้อมกับพานางล่ำล่ำถวายนะครับล่ำถวายครับอ่าอย่างสวยงามมื้อนี้แม่ครูเฮาก็ใส่สุดนะครับสีเขียวโอ้อย่างสวยงามครับแล้วก็ หลังจาก อ่าล่ำถวายเสร็จแห่ต้นผ้าป่าเสร็จแล้วก็อ่าร่วมยอดผ้าป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแม่ครูเฮาก็อ่าได้มาหอปูตาเนาะครับหอปูตาบ้านเลขที่เก้าเก้าเจ็ดเนาะครับเนาะครับอ่าแม่ครูเฮาก็มาพักผ่อนอ่าเบิดหนึงครับอ่าครับกินข้าวกินน้ำครับกับบ่เบิดนะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับอ่ากินข้าวกินน้ำแม่ครูเฮาก็เปลี่ยนชุด ครับเปลี่ยนชุดใหม่ครับเปลี่ยนเป็นชุดสีครีมนะครับโอ้อันสวยงามนะครับสีครีมครับกับผ้าลูกศิษย์ลูกหาครับมาจุดธูปเสี่ยงทายนะครับอยู่หน้าน้ำตกปู่ตาเพราะว่าปู่ตาสั่งไว้มื้อนั้นให้ยับไป จักหน้อยอ่าจากหอปู่ยับไปจุดจักหน้อยเนาะครับเนาะกับแม่ครู่ก็มาเรียกจุดอยู่นำอ่าน้ำตกปู่ตา อาจจะเป็นค่ากับข้าวกับน้ำมื้อแลงนี่ก็บอกเป็นไปบ่ได้ก็อาจจะเป็นไปได้เด้อครับเด้ออ่าเพราะว่าปู่อาจจะให้ค่าน้ำโมกน้ำมันที่ เอฟ ซี เดินทางมา ครับอ่าร่วมบุญร่วมกุศลมื้อนี้ครับอ่าอาจจะเป็นค่ากับข้าวกับน้ำเนาะครับเนาะครับผมอ่าจุดธูปเสี่ยงทายมื้อนี้ครับผมอ่าได้อ่าแม่ครู่ก็ได้เวลาสมควรแล้วครับใส่สุดขีขี้เอ่อสีครีมเนาะครับเนาะอ่าครับอ่ามาจุดตั้งจุดธูปภาวนา ครับอ่าจุดธูปเสี่ยงทายครับอยู่หน้าน้ำตกปู่ตาครับเพราะว่าแดดก็ฮ้อนบรรยากาศก็แดดฮ้อนครับผมอ่าฮ้อนคักอีหลีหลังจากแห่ผ้าป่าแล้วครับแม่ครู่ก็มาจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอพรตั้งจิตอธิษฐานเนาะครับเพื่อ เอฟ ซี ท่านที่บ่ได้เดินทางมาเนาะครับเนาะอ่าครับก็ติดตามทั้งคลิปเด้อครับเด้อว่ายอดผ้าป่าได้เท่าใด และก็เลขธูปเสี่ยงทายได้ตัวใดเนาะครับเนาะครับก็รอติดตามเด้อครับเด้อครับอ่าก็รอจักหน่อยครับว่าธูปเสี่ยงทายสิได้ตัวใดครับแม่ครู่ก็ตั้งจิตอธิษฐานขึ้นครับขอโชคขอพรจากองค์ปู่เนาะครับแล้วก็เอามา อ่าก่อนเนาะครับว่าแม่ครู่ครับเพิ่นช่วงล่ำถวายครับแม่ครู่เพิ่นก็บอกว่า ครับแม่ครู่เพิ่นก็บอกว่าเอ่อ ตัวเลขที่ปู่บอกไปหยิบเมื่อวานนี้เนาะครับเนาะครับแม่ครู่บอกปู่บอกแม่ครู่ไปหยิบหกศูนย์เด้อครับเด้อหกศูนย์เก้าศูนย์นะครับเมื่อวานนี้ครับแม่ครู่กับอาเกยุกิครับโดดขึ้น ครับเกยุกิโดดขึ้นในรถเกือบประทันครับฟ้าวหลายเนาะครับปู่ให้โชคอ่าแม่ครู่เพิ่นไปนอนอยู่ครับปู่ไปกระซิบบอกไปหยิบตัวนี้เด้อแม่ครู่ว่าท่านว่าครับแม่ครู่กับฟ้าวขึ้นรถฟ้าวไป หยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยอ่ะ เอฟ ซี ครับคันได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆไปด้วยสำหรับตัวเลขที่แม่ครู่เพิ่นไปหยิบไปหาครับงวดวันที่ ครับงวดวันที่ อ่าสิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หวยรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้มีหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์หนึ่งหกแล้วก็เจ็ดเก้านะครับเนาะครับแล้วก็หกเก้าครับผมสาหกเก้านี่มาจะใส่ครับเป็นสายาเนาะครับสายาเหรียญ อ่าปู่ตาเนาะครับรุ่นแรกอ่ารุ่นแรกก็ว่าได้ครับที่ปู่ตาสิให้เฮ็ดเหรียญออกมาครับให้ลูกหลานอ่าสักการะบูชาเนาะครับเนาะเอาไว้ครับเพื่อได้รับโชครับหมานเหรียญนั้นมีฉายาดอรอ อ่าเหรียญปู่ตาเนาะครับอ่าเก้าโอ้เก้าหกหรือว่าหกเก้านี่แหละครับอ่าเก้าหกสายาปู่ตาเหรียญปู่ตารุ่นเก้าหกหรือว่าหกเก้านี่แหละแต่ว่า อยู่ตัวน้ำหนาเป็นดอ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 นี่มาจากไสคือว่าดอดอนี่คือดวงดีครับผู้ใดได้รับบูชาไปแล้วครับจะมีโชคมีหมานอ่าคือว่าเฮ็ดหยังกะมีโชคมีหมานดวงดีตลอดนะครับเนาะอ่าดอดอนี่แล้วก็เหรียญปูตารุ่น หกเก้าคือว่าสิละคือว่าเก้าหกนี่แหละครับอ่าครับผม สำหรับเลขธูปนะครับอ่าเลขธูปที่แม่ครูจุดวันที่เก้ากรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยจุดอยู่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับจุดอยู่น้ำตกปูตาเนาะครับเนาะครับเลขธูปเสียงไทายนะครับเลขธูปเสียงไทาย ครับอ่า ครับเลขธูปเสียงไทายครับได้มาเขียนให้สามตัวงามงามครับอ่าเขียนให้สามตัวงามงามครับเลขธูปเสียงไทายครับผมเลขธูปเสียงไทายที่อ่าแม่ครูจุดให้
สองแปด
ครับ สี่
สองแปด
สองแปดนะครับเด้อสี่สองแปดเดี๋ยวแอดยิมจะมาให้เบิ่งครับผมสี่สองแปดครับนี่เป็นเลขธูปเสียงไทายครับอยู่น้ำตกปูตานะครับเนาะอ่าครับผมสี่นี่นะครับเด้อสี่สองแปดครับ อ่าสี่สองแปดนะครับเด้ออ่าสี่สองแปดครับนี่ครับสี่สองแปดครับครับเขียนให้สามตัวงามอย่างงามอย่างสวยเลยครับ สี่สองแปดครับผม ครับเป็นเลขธูปที่แม่ครูจุดอยู่น้ำตกปูตาหรือว่าหอปูตาเนาะครับเนาะหอปูตาตาเก้าเก้าเจ็ดครับผม ครับนี่แหละครับเป็นเลขธูปเสี่ยงทายกับที่แม่ครูเพิ่นจุดอ่าอยู่อ่าวัดสาสนุบลวรารามครับเลขธูปอันนี้เป็นปู่ตาหยิบให้นะครับเด้อให้แม่ครูเพิ่นมาจุดครับ เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการอาจจะเป็นค่ากับข้าวกับน้ำมื้อแลงนี่ก็ได้ครับผมอ่าครับช่วงสองทุ่มครึ่งสิมาช่วงทุ่มกว่าหรือว่าหกทุ่มนะครับเนาะครับเฮากับพิจารณาเอาดวงไผดวงมันครับอ่าทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับตัวเลขที่แม่ครูไปหยิบไปหางวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็มีหนึ่งเก้า หนึ่งหก เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าเจ็ดอ่ะตามตัวกันไปคือหกเก้านะครับให้โชคๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับอ่าสำหรับคลิปนี้แอดยิมแอดไอแอดแตงโมครับก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านครับโชคๆมันๆนำกันกับเลขธูปเสี่ยงทายของแม่ครูครับมื้อแลงครับผมอ่าระยะสองทุ่มครึ่งนะครับเด้อท่าน เอฟ ซี ท่านใดจะไปหยิบไปหาอ่าหรือว่าไปสั่งกับข้าวครับผมมื้อแลงสองทุ่มครึ่งครับก็คือ สี่ สองแปดครับสี่สองแปดนะครับเนาะอ่าครับผมสุขๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนก็อย่าลืมมื้อนี้แอดยิมแกอันเออแอดยิมบอกอันลืมบอกแนวนึงแกไอเขาไอ้น้ำครับอ่ารถคันของแอดยิมสี่หนึ่งศูนย์หกครับแกน้ำมาอ่าจากหอปูตาหอปูชีพขาวเฮาครับแม่ครู่เป็นแม่ครู่สั่งเนาะครับเนาะให้แอดยิมกับแตงโมแกน้ำที่ เอฟ ซี เอามาไว้หอปูชีพขาวน่ะครับก็เลยแบ่งมาทางวัดครับห้าสิบขวดเอาห้าสิบแพ็ค ครับห้าสิบแพ็คแต่ว่าทะเบียนที่แกมา สี่หนึ่งศูนย์หก ครับอย่าลืมครับอาจจะเป็นค่ากับข้าวกับน้ำก็ได้นะครับมื้อแลงครับเฮากลับไปหยิบไปหาสละไออ่าหรือว่าไปสั่งก๋วยเตี๋ยวหรือว่าตำไทยตำลาวอ่าหรือว่าจะเป็นเลขธูปที่แม่ครูจุดเสี่ยงทายครับก็คือ ครับผม สี่สองแปดเนาะครับอ่าสำหรับแอดยิมอ่ามื้อแลงสิไปสั่งกับข้าวกับน้ำไปสั่งก๋วยเตี๋ยวหรือว่าตำไทยตำลาวตัวใดนะครับก็มี ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งหก หนึ่งเก้าครับผมหรือว่าสิบห้าเด้อครับถ้วยละสิบห้าบาทก็ได้ครับอ่ะครับสุกๆมันๆนำกันก็ลืมบ่ได้ก็คือเลขธูปแม่ครูนะครับถ้าเพิ่นให้โชคให้มัน สี่สองแปดครับโชคๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมแอดไอแอดแตงโมกราบขอสวัสดีครับ